มาส่งแล้วค่ะ อาหาร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ส่งผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เขาให้มาส่งเด็กหญิงดอกไม้อะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
นามสกุลอะไร
ทองโต
ทองโต แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
พิโลก
พิโลกอำเภออะไร
เมือง
อำเภอเมือง อยู่ตำบลอะไรอะ
วัดพริก
วัดพริกใช่ไหมแล้วอยู่หมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่5
เอ๊ะแล้วหมู่ไอ้บ้านเลขที่บ้านอะไรนะ
1-7
1-7เหรอแล้วมีหลานชื่ออะไร
เอ๊ะคืออะไรวะ
อยู่กับหลานชื่ออะไร
ที่ไอ้หนึ่ง
ชื่อจริงมันชื่ออะไรเล่า
ไพบูลย์
ไพบูลย์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่ผิดตัวแน่นะเนี่ยเขาให้มาส่งเอ็นชวนหนึ่งแก้วแล้วก็กล้วยหนึ่งลูกเนี่ย
ฮะ
ใช่ได้ดอกไม้ตัวจริงไหม
ก็นี่แน่
ใช่แน่นะเขาบอกว่าถ้าเป็นยายดอกไม้ตัวจริงอ่ะต้องร้องเพลงรักเมืองไทยได้อ่ะต้องร้องให้ฟังก่อน
เอ้า อ้าว
จะดูที่ว่าใช่ตัวจริงไหม
รักเมืองไทย
เออ
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
นั่น
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยใจก็ไทย
เออ
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
เออ
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
โอ้โหทางนี้ตัวจริงแน่นะ
อ้าว
แล้วลูกศิษย์ครูอะไรเป็นลูกศิษย์ครูอะไร
คุณหนอม
ครูหนอมใช่ไหม
อ๋อ
พ่อชื่ออะไร
ฮะ
พ่อชื่ออะไร
แม่
ชื่อแมทแล้วแม่
ชื่ออะไร
โอ้ทางนั้นถูกต้องแล้วเพราะว่าก่อนจะส่งของเนี่ยเขาต้องให้ถามให้เรียบร้อยก่อนว่าใช่ถูกตัวไหมอ้าวได้แล้วค่ะคุณยาย
กินนี่เหรอ
นี่ค่ะ
โอ้โหกล้วยจะกินหมดเลย
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรก็เคยกินวันละลูกอ่ะ
กินก่อนนะ
จ้ากินกล้วยก่อน แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยอันนี้นะคะค่อยๆนั่งกินไปนะคะ
กล้วยจะกินไม่หมดเลยนี่ลูก
ธรรมดาถ้ายีดอกไม้ตัวจริงกินหมดอะ
ไม่หมด
ฮะ ไม่หมดหรอตัวปลอมเปล่าเนี่ย
ลูกมันใหญ่
ฮะตัวปลอมเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ปลอม
โอ้ไม่ใช่ตัวปลอมมาหลอกเอาของไม่ได้นะ
ไม่เป็นคนอย่างนั้นละ
ไม่เป็นคนอย่างนั้นใช่ไหม
พูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริง
ไม่โกหกใคร
ไม่โกหกใคร
แต่รู้ว่าลูกกล้วยลูกเนี้ยกินไม่หมดหรอก
เหรอ
ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่ <laughs> เอาลองกินดูที ถ้าทุเรียนนี่กินหมด
หมด
หมดแต่ถ้ากล้วยไม่หมด
เลยท้องอืด
เขาไว้ท้องอืดถ้าทุเรียนนะ สบายมากลูกก็กินหมด
หมด
<laughs> นี่นะคะอาหารเช้ายายค่ะทุกคนนี่นะคะ ยายก็จะกินกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยเอนชัว
ไม่หมดลูกนะ
เอาไม่หมดก็ไม่เป็นไรเอนชัวอีกหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็อาหาร ข้าวก็จะไปกินประมาณ 9:30ถึง
ตรงนี้พอแล้ว
10 โมงจ้ะทุกคน
คนนี้แหละพอแล้วป่วย
นี่นะคะ เท่านี้พอโอ้โหครึ่งลูกก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ
ป่วยลูกมันใหญ่อะ
สำหรับยายดอกไม้ตอนเช้าๆนะคะ ทุกคน แล้วก็จะตามด้วยอันนี้ค่ะ